สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับ Kikjae เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็น React แบบเร็วๆ แต่ว่าก็ตั้งใจจะ React นะคะ ก็คือจะมา React เอ็ม วี เพลง ไม่หึงไม่ไหวหรอกของคุณพร้อมราชภัทรนะคะ ที่เป็น OST ของกลรักรุ่นพี่นั่นเองนะคะ ก็อย่ามัวเสียเวลาเลยนะคะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว้าว มีพี่บา อารมณ์เหมือนไอ้น้ำอยู่นะ โอ้ย ถึงน้องมาร์กเหรอคะพี่เหนือ มาร์กไหนเอ่ย อุ้ยพร้อมหล่อมากเลยอะ โอ้ยน่ารัก โอ้ยอ่ะ อ๋อหล่อจังเลยป้า จริงๆพี่เหนือไม่ต้องทำผมทรงนั้นก็ได้ปะพี่เหนือทำผมทรงนี้ก็ได้ไหมพี่เหนือ ไม่ต้องทำผมทรงนั้นก็ได้ทำผมทรงนี้แล้วก็แบบ แค่ชื่อก็เหนือละปะ อืม เดี๋ยวนะ โอ้โห มันเป็นสิ่งที่เราเห็นมาแล้วในกลรัก ห้า อี พี หก อี พี หรือเปล่า เคียว น่ารักอ่ะ ทำไง อ่ะ เอาล่ะ ลองได้แล้วหนึ่ง อืม อุ้ยตายแล้วทำไมร้องได้ล่ะ ฉันคนเดียวแล้วไม่ทิ้งไปใคร ไอสิงโตหรือเปล่าไอสิงโต พร้อมหล่อมากเลยผมทรงเนี้ยพร้อม คงไม่ไหว หรอก เต้ง สาวสาวสาวเหรอ โอ้ยน่ารัก น่ารักจังเลยค่ะ เพลงน่ารักมากโอ้ยเสียงเป็นไร <laughs> รักลูก <coughs> รักลูกมากเลยนะคะน่ารักมากจริงค่ะพี่พร้อมพี่พร้อมน่ารักมากเลยนะคะก็ เพลงไม่หึงไม่ไหวหรอกนะคะเป็นเพลงประกอบกลรักรุ่นพี่นั่นเองก็คือขับร้องโดยราชภัฏวรสารนั่นเองอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เหมือนเมื่อกี้กำลังแบบฮัมฮัมเพลงตามได้เหมือนกันนะรู้สึกว่าเพลงนี้ค่อนค่อนข้างฟังง่ายมากนะคะแล้วก็ เนื้อหาก็ไม่ได้ฟังยากมากนะคะ แต่คือก็แบบ ตอนแรกอะให้ฟีลเหมือนไอน้ำมากเลยนะเหมือนแบบลงหน้าคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็นเลยอะคือแบบ ฟีลลิ่งเหมือนไอน้ำเลยอะคือแบบ มัน Remind วันวันวันคืนเก่าๆมานะ ก็ ยังไงต้องเป็นเพลงประจำ การขับรถของเราแน่ๆเลยค่ะ ก็ยังไงฝากไปกดไลค์กดแชร์ channel ของ Another ที เจ กันด้วยนะคะ อย่าลืมไป support น้องกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมดูกลรักรุ่นพี่นะคะ ได้ใน วี ที วี แล้วก็ เออในช่องของ Another ที เจ นะคะ ก็ยังจะมี เออรายการ Part of Me นะคะ ที่ถ่ายกับน้องมาร์คด้วยนะ อย่าลืมไปดูนะคะทุกคน อย่าลืมดูกลรักรุ่นพี่ อี พี ที่ห้าด้วยนะคะ มันจะมี React มันก็จะมีน้องมาร์คด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ยังไงเจอกันใหม่นะคะ ไปขับรถต่อกันแล้ว บ๊ายบาย จู